ครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะวันนี้เรามาตามแนวทางลาวขุนไกรพี่น้องเนาะวันพุธที่ผ่านมาให้18ออก81พี่น้องเนาะเลข4ตัวออก8112ครับ เข้าไปที่1881เด้อพี่น้องเด้อของรับเซียนขุนไกรครับผมเนาะเอามื้อนี้เข้ามาตามให้เลยเนาะสำหรับ วันที่25วันศุกร์ที่25ลาวเซียนขุนไก่จะเป็นตัวใด อย่าพลาดครับผมเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเนาะกดติดตามเป็นกำลังแรงใจครับเดี๋ยวพาเข้าไป เบิ่งนำกันว่าเพิ่นจะฟันตัวใดมาพี่น้องเนาะ พุ่นนั่งถ่ายพุ่นแล้ว เข้าเต็มๆเนาะก็คือ8118พี่น้อง ลาวขุนไก่ เขา เต็มๆเลย18ให้18ออก81ครับ4ตัว8112ครับ เอามื้อนี้มาตามให้พี่น้องเนาะ วันศุกร์ ที่25เนาะ
25บ่
วันศุกร์ที่25เป็นได้ไงงวดวันพุธที่ผ่านมาที่ว่าแตกคักแตกแน่แท้
บ่กลับ
ฮะ
บ่กลับ
เอา
เนี่ยได้อีกแล้ว
ไม่ได้
ชุดเมียดา เมียชุดถือดาเขาเถาะ
เนื้อ
พ่อไปหาเมื่อคืนนี่ เมียจมอีกแล้วพี่น้อง
ยกไปงานไปเงินเนาะ
โอ้เอาเลย
ไปงานไปเงินไหม
กันไม่ได้เงินอีกแล้ว
เฮ็ด ได้เฮ็ดแต่งาน
งานมันน้องสาวเงินมันเนาะ
โอ้จะเป็นได้เลยดอกพี่น้องเอานี่ชุดที่ผ่านมาเอามือขึ้นนี่วันที่23เนี่ยเพิ่น
ที่แปดบ่กลับไปที่แปดบ่กลับ
เอานี่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่เพิ่นให้18พี่น้อง
เอาแบบนึงสิ
ออก
เอา81 มื้อคืนนี้
81
เมียว่าซัวซ้ำเนี่ย
โอ้ยเมียด่าให้ก็อีหยัง เอาพี่น้องนี่คือ18เพิ่นให้มา18เนาะ ออก8112ครับผม เอาเล่าขุนไก่วันพุธที่ผ่านมา ใครมีโชคมีหมานน้ำเพิ่นบ่ล่ะพี่น้อง เนาะ
แบบใด
ย่ามบ่ลงให้เพราะว่าไม่ลงให้เลย
ไม่ตายให้
ย่ามลงให้เพิ่นบ่เบิ่ง จักเป็นจังได บ่เห็นฮอดเลขออกคอมเมนต์มาไม่มีใครถูกเลยนะเพราะว่า
แต่คน
เสียทุนไก่ถูกแต่แท้ยังว่าบ่ถูกอยู่
บ่กลับ
โอ้ยซื้อซ้ำนี่ก็บ่กลับไปสิว่างได
แต่ผู้บอกก็บ่กลับผู้บอกก็บ่กลับเนาะ
เอาวันพุธนี่
เอาวันพุธเอาแคนๆมาเนี่ย
เอาวันศุกร์
ตีวันศุกร์หรอบ่
พูดนี่มันพูดไม่พูดไหม
โอ้วันศุกร์เนาะ
เอาวันศุกร์กันพี่น้อง
<laughs> เอาวันศุกร์มันมีตัวใดเนี่ย
ให้มาที่ตัวมันเนาะ
มีสี่ตัวด้วยเหรอ
แต่ไม่ยังไม่แปดนะ
แปดไม่ไป
แต่ไม่ยัง
แปดไม่เดินเลยนั่นหาอย่าเพิ่งยกเดี๋ยว
เดี๋ยวเป็นอะไรเป็นอะไรพิจารณา
แต่ไม่ยังแปด
แปด
แปด
สามตัวมีสี่ตัวมีเนี่ย
นะ
แปดบ่ไปบ่มาเลย
โอ
แปด้ไม่มีคารถ
แปดบ่มีค่ารถไปเฮ็ดงานก็ได้เฮ็ดแต่งาน
งานไปเงิน
เงินก็บ่ได้
ก็หาเอาไว้
โอ้ ติดหนี้เขาหลายบ่เหรอ
ตายเลย
โอ้ย
เนี่ยซื้อเลยเนาะ
เออ
มากลับมาคือซื้อได้ของบนนะ
โอ้เอาพี่น้องลาวพัฒนาวันศุกร์ที่25เนาะ
ค่ะ
เงินมา
เป็นวันศุกร์ที่ 25 เด้อผู้ใดติดตามอยู่เห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะทุกๆตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการ
25
ต่อขั้นมาอีกว่าไอ้บตีขั้นไอ้
รับชม
ลาวพัฒนาเซียนขุนไก่พี่น้อง
มันให้เป็นแนวทางเท่านั้นพี่น้อง
เซียนขุนไกร
ไปขายของมาสั่นว่าอุดหนุนได้
เมื่อนี้สิออกล่า
ก็ตรงคนเดียว
กำลังต้มข้าวโพดอยู่
ขั้นตรงนี้ขั้นตรงนี้
โอ้สิไปขายของมาได้ต้มข้าเก่งเหล็กยก <laughs> กลับไป คือได้ละเต้
เวลาแบบว่าเขาเดี๋ยว
พี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่25ใครมักรูดมักวิ่งก็คือวิ่ง8ได้เพียงเด้อ เพิ่นให้มากคือวิ่ง
ตัวเดียว8
ให้โชคตองวันได้เด้อให้จุดตองวันได้เด้อ เนาะ โอ้มีแต่3ตัวเลยตัวนี้
ไม่เลยเว้ย ตัวไม่เว้ย
คือ
ที่โตน่ะ
ทั้ง3ตัวทั้ง4ตัวเลย
ไม่เว้ยเนาะหมาเรื่องหลายใจ
ป้าดทั่วไปพี่น้องเอาแขนๆเด้อบาทนี้เด้อติด8ครับผม
18
มี3ชุด2ตัวมี3ชุด
สามตัวสามตัว
เจ้าคัดมา3ชุดบ่2ชุด
แต่ว่ามีหลักร้อย
สองตัวสามชุดสองสามตัวสามชุดกับสี่ตัวชุดนึง
ใครอยากได้4ตัวบ่
เชื่อไปใช่ไหมไปได้รวยไปนะ ตัว บาทละมือบาทละมือเขาเนี่ยบาทละมือ้
โอ
ที่ปากกระแสหนึ่งดีใจ
เอา2ชุดเลข2ตัวมี3ชุดพี่น้องเนาะก็คือ80 84แล้วก็28สมกับวิ่ง8ดูอันจังสิ คือติด8เนาะ
รู้เลยสิ
แต่ว่าอาจจะได้3ตัวคือหาเป็นหลักร้อย
เอาไว้ละ
5หลักร้อยเลย
นะ
ที่ตัวหาหาย
หาหลักร้อยก็คือ580 584 528แล้วก็4ตัวเม็ดเดียว แสดงขั้นมันเบิ้ลถ้ามันเป่าก็คือหาตัวนี้
มันต้องกลับเลย
ฮะ
ต้องกลับ
บ่ต้องจับบ่
หาต้องกลับหามันต้องกลับหรอ
โอ้
เห็นป่ะหากลับหาแต่มันกลับยังหา
ฮะ
หากลับไปยังหากลับไปยังไง
โอ้หาบ่ต้องจับพี่น้อง ว่าหันกัด
ไม่ได้บอกเก่าเนาะมันไม่ได้หาตัว
เจ้ คือว่าทางเดินของเหล็กมันมาสิเจ้
ว่ามันเก่าเก่ามันกับหากลับกันมันเป็นร่างมันเนาะหาแบบนี้
เอาอย่าเฝ้ามันยกก่อน มันยกกระดาษก่อนให้ FC เพิ่น รับรู้รับทราบก่อน
การถามดิ
เป็นจังไดก็ได้
อ่ะแนวทางลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ 25 เมษายน 2568 แนวทางของเซียนขุนไก่มาแล้วพี่น้องตัวเดียว8
แต่ ไม่คารถ
ไม่พอไป
บ่ไปติบ่หันอัน 81ติ
ไปไม่ได้ ไปไม่ได้
บาสิมา82บ่28
แต่ทุนเนี่ย
80ติเน้นบ่
กับเรื่องกันเลยมันบ่หา80บ่เน้นบ่
โอ้
ที่ตัวรถนั่นด้วยไป
5580พี่น้อง วันศุกร์นี้เด้อพี่น้องเด้อเอาไปรวยกันเลยทั้งประเทศเลยเพิ่นว่า
บาทละหมื่นสิ
เอาเป็นทุนไปรัฐบาลไทย
หาซื้อไปซื้อ
หาทุนไปรัฐบาลไทยพี่น้อง
ไปหาซื้อ61เนี่ย
เอานี่ละคือแนวทางลาวขุนไก่ครับผมมันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อ ให้เห็นคลิปเพิ่นเด้อคันเลขถือก็บ่เห็น เลขถือส่วนมากจะบ่เห็นตัวถือ เนาะ ไม่มีเลยนะสัก ช่องเลยนะไม่มีสักอาจารย์เลยนะที่ลงให้
2 ปีพี่
เพิ่นว่าสั่น เพิ่นบ่เห็นเลขถือ ไม่ได้แท้กัจักเบิ่งบ่เบิ่ง เอาฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเนาะใครเห็นคลิปนี้ขอให้รวยขอให้เฮงขอให้ปังกดไลค์เป็นกำลังแรงใจกับทีมงานเนาะให้กับเซียนเพื่อนพร้อมเนาะลาวพัฒนาวันศุกร์ที่25วิ่ง8ครับผมจัดด่วน8084แล้วก็28 3ตัวเอาหามาเป็นหลักร้อย4ตัวเอาหามาเป็นหลักพัน เนาะ5580เด้อพี่น้องเด้อ
มักเยอะโอเค
หรือว่าจะเป็น5584ก็ได้
ตับใจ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 
5528ก็ได้
ใจใจ
ซื้อหน่อยถือหน่อยเพิ่นว่า ไม่แน่จริงจะไม่ลงเด็ดขาดเพิ่นว่า เฮ็ดมากจังซี่ล่ะพี่น้อง
วงจักคูได้ไปยังล่ะให้ FC นี่แห้งด้วยวงจักคูดู
ฮะ
เป็น5580เนี่ย
ซื้อตัวเลยติ
80เหลือตัววง
5580เหรอ
5580เลย
แต่ไม่ยังหวยไม่คารถหวย
โอ้ <laughs> มีค่ารถตลอดเลย
มันเหมือน
น้ำมันเบิด
สู้ๆพี่น้อง
เพราะว่ามันมาซีมามันมาหาโตนะมันไปกูเนี่ยมันกันมาซีกัน ไม่ยังไปแป๊บแบบนี้ แต่มีใครมายิ้มกล้องเลยนะ มึงหมุนเจ้าคิดว่า
โอ้เอาจะสั่นละพี่น้องเนาะ
ไปขายข้าวต้มแล้ว
นำเสนอให้เป็นนะ
ข้าวโพด
นำเสนอให้เป็นนะเอาไปขายข้าวโพดก็ถามไทยเพิ่นได้อุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้องลัดทางไว้เลยเนาะ
สิไปแล้วมื้อนี้
ทางใดเพิ่นเคยเที่ยวเคยโบกลัดเลย ให้เนี่ยถามแนวทางความ
ถามนี่เจ้าถามว่าไม่เห็นคลิปเที่ยวเห็นไหมแต่ว่า
นี่
มีเห็นแล้วเดี๋ยวเมืองไหนได้เนี่ย
บ่เห็นจักเที่ยคลิปอ่ะ
มันตัวเขาว่ามันอย่างใจเนาะ
โอ้
เป็นเที่ยอย่างทำให้สูงจริงแล้วเนาะเที่ยไม่เห็นไอ้ลงเลย
อยากถาม อยากถามจากปากติ
อยากฟังจากปาก
ทำถามซื้อ
นั่นเป็นถ้าเป็นสั่นละเพิ่นก็สิว่าเน้นตัวใดฟันตัวใดว่าสั่นเพิ่นก็สิถามว่าสั่นตัว
เอาฟันแปด
เออ เอา เตรียมดังเตรียมรวยกันทั่วประเทศได้สี่ตัวนี้พี่น้อง
แปดมานี่นะ
เอา ขอบคุณเซียนเพิ่นที่ให้แนวทางไว้พี่น้องเด้อ ให้เป็นแนวทางครับผมเนาะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะ ทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ สำหรับคลิปนี้โชคมันร่ำรวยสุขุทุกคนครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ
เฮงๆ ปัง